สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ เอพิบูบทความคอลัมน์ KTAM Focus เมื่อวันอาทิตย์ ชวนคิดใคร่ครวญตรรกะเบื้องหลังเงื่อนไขการตัดสินใจของเฟด บทสรุปดังกล่าวมาจากการพิจารณา สาม หัวข้อ หนึ่ง Inverted Yield Curve และ Core พี ซี อี มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องยาวนาน เป็นเรื่องผิดปกติควรแก้ไข สอง ถ้าอยากให้เงินเฟ้อลงก็ควรขึ้นดอกเบี้ย แต่ถ้าอยากได้ normal curve เฟดต้องลดดอกเบี้ย สาม เฟดส่งสัญญาณชัดเจนว่าเตรียมลดดอกเบี้ยในไม่ช้า โดยไม่อยากพูดถึงโอกาสขึ้นดอกเบี้ย ตีความได้ว่าเฟดแคร์เศรษฐกิจมากกว่าเงินเฟ้อค่ะ เป็นปัจจัยบวกขั้นสุดต่อการลงทุนเมื่อเข้าสู่ไตรมาสสอง ส่วนจีนเผย พี เอ็ม ไอ มีนาคมตัวเลขทางการดีกว่าคาดทุกตัว โดยภาคผลิตมากกว่า ห้าสิบ บ่งชี้การเติบโตครั้งแรกใน หก เดือน ส่วนข้อมูลอีกชุดของไคซินก็สอดคล้องกัน โดยไคซิน พี เอ็ม ไอ ภาคผลิตมีนาคม ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง สูงสุดใน สิบสาม เดือน ซื้อสะสม สาม กองทุนค่ะ เค ที Blockchain เค ที A Shares และ เค ที China มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ จุด บวก ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยฟื้นจากวันพฤหัสที่ปรับลง และแรงหนุนเงินบาทแข็งค่าจากช่วงเช้า ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดวันศุกร์ที่ สามสิบหกบาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทยังไม่มีปัจจัยใหม่ระหว่างวัน เนื่องจากหลายตลาดหยุดทำการในวัน Good Friday ทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก ซึ่งเป็นการซื้อขายวันสุดท้ายของปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนิกิทะยานขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า โดยรับแรงหนุนจากเงินเยนที่อ่อนค่าลง ซึ่งส่งผลดีต่อหุ้นส่งออก นิกิปิดไปที่ สี่หมื่นสามร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สี่ จุด บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกด้วยรับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มธนาคาร ซึ่งช่วยสกัดปัจจัยลบจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้น ตลาดน้ำมัน ตลาดทองคำ ตลาดเงินสหรัฐ ตลาดหุ้นยุโรป และตลาดหุ้นลอนดอน ปิดทำการวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เนื่องในวัน Good Friday ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ